คนดวงเฮงบวงสรวงแก้บน พ่อปู่ศรีสุทโธทางออนไลน์ คอหวยไม่พลาด เลขขันน้ำมนต์ สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กซ์เทวดานะครับ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากบริเวณลานบวงสรวงนะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา วัดป่าคำชน บ้านโนนทัน ตำบลบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางวัดนะครับก็ยังคงเข้มงวดในการเฝ้าระวังการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยยังมีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าไม่ขาดสายนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดหรือวันใกล้หวยออกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บริเวณลานบวงสรวงหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่านะครับ มีการตั้งโต๊ะบวงสรวงเพื่อทำพิธีแก้บน และเปิดทรัพย์รับโชคต่องวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ส่วนเจ้าของโต๊ะบวงสรวงนะครับ ไม่ได้เดินทางมากราบไหว้ด้วยตนเอง ก็ได้นั่งร่วมพิธีอยู่ที่บ้านเนื่องจากกลัวการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ก็จะมีการไลฟ์สดให้เจ้าของโต๊ะได้เห็นการทำพิธีบวงสรวงแก้บน เปิดทรัพย์รับโชคทุกขั้นตอนจนจบพิธีนะครับ โดยมีพ่อจ้ำคำชะโนดเป็นผู้พากล่าวคำบูชาต่อพ่อปู่แม่ย่านะครับ หลังจากจบพิธีบวงสรวงแก้บนเปิดทรัพย์รับโชคแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือการส่องหาตัวเลขในขันน้ำมนต์นะครับ บางคนนะครับก็มองเห็นน้ำตาเทียนเป็นเลข เจ็ด ศูนย์ สาม และ หก นะครับ ตามสายตาของแต่ละคนนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนคือการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ โดยการจุดไว้ที่กล้วยนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับ ก็มองไม่เห็นชัดเจนเท่าใดนะครับ เนื่องจากธูปหักในขณะทำพิธีนะครับ บางคนก็เชื่อว่าพ่อปู่แม่ย่าจะมาให้โชคนะครับ โดยบางคนบอกว่าเห็นเป็นเลข สองห้าสาม กับ สามห้าสอง นะครับ ก็สุดแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม ได้หยิบเงินแสนได้จับเงินล้านในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ และอย่าลืมนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนีเลขอั้น รางวัลเยอะ สวัสดีครับ